สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานรีโมทประตู แล้วก็การใช้กุญแจในกรณีที่มีไฟตกไฟดับนะครับ สวัสดีครับ ในกรณีที่ประตูใช้งานไม่ได้ หรือว่ามีเหตุไฟตกไฟดับ เราไม่สามารถกดรีโมทได้ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำวิธีการใช้กุญแจเพื่อทำการ manual บานประตูของมอเตอร์ประตูนะครับ ตามมาเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราทำการปลดล็อกกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเลื่อนประตูให้เขาขยับได้ เพื่อเราจะได้เข้าบ้านได้นะครับ ประมาณนี้ เราต้องการจะกลับมาใช้เป็นระบบออโต้หรือกดรีโมทใช้งาน เราสามารถทำได้ตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ โหมดนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองปุ่มก็คือ ปุ่มบนจะเปิดสุดปิดสุดบานนะครับ ปุ่มล่างจะเป็นเปิดเศษหนึ่งส่วนสี่หรือว่าเปิดเฉพาะให้คนเดินเข้านะครับ ตัวนี้เราจะลองกดใช้งานปุ่มที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะลองใช้งานปุ่มที่สองนะครับ